สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ แล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปเลย แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ร่วมเรียนกันในหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ สาขาพุทธจิตวิทยารุ่นที่เก้า คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาพุทธจิตวิทยากับการพัฒนาศักยภาพมนุษย์นะคะ และเราก็จะมาคุยกันนะคะ ในเรื่องของงานวิจัยนะคะผลของโปรแกรมพลังจิตอาสาตามแนวพุทธจิตวิทยาเพื่อเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตนเองของเยาวชนค่ะ วันนี้เรามีสมาชิกกลุ่มสามกันทั้งหมดนะคะ มีพระคุณเจ้าหนึ่งรูป มีแม่ชีนะคะ แล้วก็มีฆราวาสอยู่สามท่านด้วยกันทั้งหมดมีห้า ห้ารูปคนต้องบอกแบบนั้น
อ่า
<laughs> ถูกไหม
สมาชิกห้าท่านใช่ครับใช่ใช่
ห้ารูปคนเนอะ ก็ขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ เอ่อ อันนะคะ จิรทีพหวังโรจน์ฤทธิ์ค่ะ แล้วก็ขอแนะนำพระคุณเจ้านะคะ ท่าน เอ่อ เอค่ะ ท่านเอแนะนำตัวเองเลยดีกว่าค่ะ
ครับอาตมาพระภูมิสิทธิพัฒน์โชตโกครับอ่าท่านต่อไปครับแม่ชี
ค่ะแม่ชีนุ่นค่ะเอ่อต่อไปค่ะคุณแอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดลดาโรจนาวีชื่อแอนค่ะ
ค่ะ และสมาชิกรายสุดท้ายนะคะ ดิฉัน ไมค์ไทม์ค่ะ วรัญญากุณนาค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเนอะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มคุยเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ขอให้แม่ชีนะคะ เข้าในส่วนนี้นะคะ อธิบายในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวัตถุประสงค์เอ่อการวิจัยนะคะมีสามหัวข้อนะคะดังนี้คือเอ่อเพื่อศึกษาแนวคิดทฤษฎีพลังจิตอาสาและการเห็นคุณค่าในตนเองของเยาวชนค่ะข้อสองนะคะเพื่อพัฒนาโปรแกรมพลังจิตอาสาตามแนวจิตวิทยาเพื่อเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตนเองของเยาวชนค่ะสามเพื่อศึกษาผลของโปรแกรมพลังจิตอาสาตามแนวพุทธจิตวิทยาเพื่อเสริมสร้างการในตนเองของเยาวชนค่ะกล่าวโดยรวมคือเอ่อศึกษาแนวคิดซึ่งมีแนวคิดจิตอาสาของเยาวชนนะคะที่มีอายุระหว่างเอ่อสิบห้าถึงยี่สิบสี่ปีค่ะตามแนวพุทธจิตวิทยาเพื่อเสริมสร้างความคิดการเห็นคุณค่าในตนเองของเยาวชนค่ะการนำแนวคิดจิตอาสาทั้งสามด้านคือพลังด้านความคิดพลังด้านเจตคติพลังด้านการปฏิบัติบูรณาการเข้ากับหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ากับหลักธรรมทางพุทธศาสนาสรรพสิ่งทั้งหลายมีชีวิตมีศักยภาพแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการกระทำซึ่งก็คือกรรมนั่นเองนะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยตามแนวพุทธจิตวิทยานี้ได้นำเอาหลักคำสอนทางพุทธศาสนามาใช้ในการวิจัยเพื่อที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติหรือนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เหมาะสมกับแต่ละบุคคลเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตให้อยู่อย่างมีคุณค่าทำให้เกิดการรู้คุณค่าในตนเองค่ะเกิดการเรียนรู้โดยใช้เหตุผล ปัญญาสติเป็นพื้นฐานการใช้ชีวิตให้ดำรงอยู่อย่างมีคุณค่าเข้าใจปัญหาหาวิธีคิด ปรับแก้ ให้การดำรงชีวิตดำเนินไปถึงวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจ อย่างมีสติ มีปัญญารักษากายวาจาใจอยู่ในสังคมได้อย่างสันติสุข และบรรลุจุดประสงค์ในทางพุทธศาสนาขั้นสุดซึ่งก็คือพระนิพพานนั่นเองค่ะเอ่อ ที่ต่อไปก็เป็นเรื่องของทฤษฎีและหลักธรรมนะคะมีอะไรบ้าง มาฟังกันนะคะเชิญคุณแอนค่ะ
ขอบ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ชีนุ่นเอ่อแอนก็ได้รับหน้าที่จะพูดถึงเกี่ยวกับแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตนเองทางจิตวิทยาค่ะ ก็จะไปเร็วๆเลยนะคะ ด้วยเวลาอันจำกัด คือการเห็นคุณค่าในตนตนเองในที่นี้ หมายถึงการรับรู้ว่าตนเองมีคุณค่าจากการมองตนเองโดยรวม คือกล่าวคือหากคนเราพอเรารับรู้ว่าตนเองมีจุดเด่นและเป็นการรับรู้ที่สอดคล้องกับความเป็นจริง จะส่งผลให้ เราเนี่ยเป็นไปในทางด้านบวก มีความรู้สึกที่ดีกับตนเอง มีความภาคภูมิใจ พร้อมทั้งมีการแสดงออกอย่างเหมาะสม จะส่งผลให้บุคคลนั้นดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ดังท่านปัญญานันทภิปัญญานันทภิกขุได้สอนไว้ว่า รู้อะไรร้อยแปดแต่ยังไม่รู้จักตนเอง นี่เรียกว่ายังไม่รู้ ดังนั้นนะคะ การเห็นคุณค่าในตนเองจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทุกคนควรจะมี หากไม่เห็นคุณค่าในตนเองแล้วจะไม่มีความมั่นใจต่อสถานการณ์ต่างๆเลย โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตนเองมาก พอได้มาทำ รายงานวิจัยอันนี้นะคะ เหมือนกับกลับมาได้ ตระหนักรู้แล้วก็สะท้อนความรู้สึกตัวเองเลยค่ะ คืออย่างไรก็ตามถ้าบุคคลใดเนี่ยประเมินค่าของตนเองสูงไป ก็บางครั้งอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าหลงตัวเองไปบ้าง แต่ถ้าเรามีอคติต่อตนเองอ่ะ มันจะทำให้เราปฏิเสธตนเอง ไม่นับถือตนเอง อันเนี้ยแอนเคยเป็นมาก่อน มันทำให้ขาดความเชื่อมั่น ดังนั้นการพัฒนาความรู้สึกที่ดีต่อตนเองให้มั่นคงยิ่งขึ้นจึงมีความสำคัญมากๆค่ะ บุคคลที่เห็นคุณค่าในตนเองจะเป็นบุคคลที่มีความสุข มองตนเองในด้านดี เชื่อมั่นในตนเอง ปรับตัวได้ดี มักเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตด้วย ส่วนบุคคลที่เห็นคุณค่าในตัวเองต่ำก็จะมีลักษณะตรงกันข้ามกันนั่นเองนะคะ สำหรับคำว่าการเห็นคุณค่าในตนเองที่เราได้ยินกันคุ้นหูจากตะวันตกก็คือ self esteem นั่นเอง นักวิชาการบางท่านใช้คำว่าความนับถือตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเอง หรือความเชื่อมั่นในตนเอง ซึ่งมีผู้ให้ความหมายหลายท่าน จะขอยกตัวอย่างคร่าวๆเป็นบางท่าน เช่น แบรนเดนกล่าวว่าความนับถือตนเองอันเกิดจากความความมีคุณค่าของตนเอง ความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง ที่จะกระทำสิ่งใดๆให้สำเร็จได้ตามปรารถนา แบร์รี่บอกว่ามันคือความรู้สึกของบุคคลที่มีต่อตนเอง เป็นการให้คุณค่าแก่ตน ประเมินตนว่ามีความสำคัญ มีคุณค่า คอซินีให้ความหมายถึงเจตคติเกี่ยวกับการยอมรับตนเอง ให้ความพอใจในตนเองและความนับถือตนเอง แมคคอสกี้กล่าวว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเป็นทัศนะของบุคคลที่มองเห็นตัวเองในเชิงคุณค่าโดยรวม ซึ่งผู้ที่เห็นคุณค่าในตนเองต่ำจะมีแนวโน้มในการขาดความเชื่อมั่นในตนเองนั่นเอง ก็คือกล่าวโดยรวมเลยค่ะ จากข้อมูลหลายนักวิชาการหลายคำกล่าวเนี่ยค่ะ ก็สรุปได้คร่าวๆดังนี้ คือการเห็นคุณค่าในตัวเองมันหมายถึงว่าการรับรู้ว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่า ซึ่งจะพิจารณาได้จากการประเมินคุณค่าจากตนเองในด้านความสามารถ ด้านความสำเร็จ และความมีคุณค่าของเราเนี่ย รวมทั้งความสามารถในการยอมรับเห็นคุณค่าที่ผู้อื่นมีต่อตัวเราด้วย เรามีความเชื่อมั่นในตนเอง แล้วก็มีความนับถือตนเอง ซึ่งเกี่ยวกับอัตมโนทัศน์ของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ แล้วก็ความสำคัญของการเห็นคุณค่าในตัวเองในที่นี้นะคะ สรุปเอ่อโดยย่อตอนนี้ก็คือจากความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย ความเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตที่เราปรารถนาได้ง่ายกว่าที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะมันจะทำให้ self-esteem เราอ่ะมีน้อย แล้วมันจะไม่มีแรงปรารถนาหรือว่าที่จะไปทำอะไรก็ตามที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายในปัจจุบันได้อะค่ะ ในที่นี้นะคะก็จะขอสรุปว่าการสร้างความสำเร็จให้กับตนเองเนี่ยมันมันมีความสำคัญที่เราจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นระยะที่มีความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ แล้วก็เป็นระยะที่เด็กกำลังก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ การเลี้ยงดูการเติบโตความรักความอบอุ่นของพ่อแม่และบุคคลในครอบครัว มีความสำคัญแล้วก็ส่งเสริมด้านความมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นอย่างยิ่งเลย ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ คือเราโตมากับ อ่า พ่อแม่เราก็คือเป็นคนต่างจังหวัดนะ เวลาเลี้ยงลูกเขาก็ไม่เคยที่จะแบบชมเรา เราก็เลยโตมาแบบว่าไม่ได้รับการชมมาก่อน ตรงเนี้ยพอโตขึ้นเราก็เลยรู้ตัวเองเลยว่า อ๋อ ที่เรามี self-esteem ต่ำตอนช่วงวัยรุ่นหรือวัยทำงานอ่ะ เราขาดความมั่นใจ เพราะเราโตมาแบบไม่เคยได้รับคำชม แต่ไม่ได้โทษพ่อแม่นะคะ หมายถึงพ่อแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาก็ไม่รู้อะไร ก็เหมือนอย่าง อย่างแอนเนี่ยค่ะ มาทำรายงานเรื่องเนี้ย จริงๆเรามีความรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้ว แต่พอมาทำรายงานเรื่องนี้เราถึงรู้ว่า อ๋อ ทฤษฎีหลายๆอันนักวิชาการหลายๆท่านเนี่ยก็ได้พูดเรื่องนี้เอาไว้ ก็ถึงว่าเห็นความสำคัญของการมี self-esteem มาก ซึ่งคนที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องมีตัวนี้ แล้วก็ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองให้เป็นด้วยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วหลักธรรมนะคะ ในการที่จะมาเชื่อมโยงกับทฤษฎีที่ใช้จิตวิทยา หลักธรรมนั้นก็คือสังคหวัตถุสี่และหลักโยนิโสมนสิการนั่นเองค่ะ อาจจะเรียนเชิญให้ทุกท่านไปชมรับชมคลิปนะคะ ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอส่งมอบต่อให้กับเรื่องนิยามเชิงปฏิบัติการค่ะ ให้กับพี่อันค่ะ
ขอบคุณน้องแอนดลดานะคะ มาในส่วนนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ operational definition นะคะ เรามาดูความหมายของคำนี้แล้วก็รายละเอียดของคำนี้กันก่อนนะคะ การให้คำนิยามเชิงปฏิบัติที่จะใช้ในการวิจัยเป็นการให้ความหมายนะคะของคำที่เป็นแนวคิดออกมาในลักษณะที่วัดได้ค่ะ สังเกตได้นะคะ เพื่อให้มีความหมายที่แน่นอน มีขอบเขตเป็นอย่างเดียวกันนะคะ จะได้ไม่เกิดความคลาดเคลื่อนในงานวิจัยทำให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจความหมายตรงกันนะคะ การให้ความหมายของคำในเชิงปฏิบัติการเนี่ยจะต่างไปจากความหมายเชิงทฤษฎีค่ะ คือจะเน้นที่การวัด การสังเกตที่ปฏิบัติได้นะคะ แต่คำนิยามที่ให้เนี่ยต้องไม่ขัดกับความหมายเชิงทฤษฎีค่ะ อันนี้คือความหมายและรายละเอียดของนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ ทีนี้เรามาดูนิยามเชิงปฏิบัติการของงานวิจัยนะคะ ก็คือผลของโปรแกรมพลังจิตอาสาตามแนวพุทธจิตวิทยา เพื่อสร้างการเห็นคุณค่าในตนเองของเยาวชนนะคะ งานนี้เป็นของนางสาวสุธาทิพย์เทียนเตี้ยนะคะมาเรามาดูกันค่ะ งานนี้เนี่ยผู้วิจัยนะคะ ใช้เยาวชนค่ะที่สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมอาสา สร้างกุฏิดินนะคะ จากขยะถวายวัดณจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นกลุ่มตัวอย่างในการนำเสนอนะคะ โปรแกรมพลังจิตอาสา ตามแนวพุทธจิตวิทยา เพื่อเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตนเองค่ะ ของเยาวชน ผ่านทางโปรแกรม Zoom ออนไลน์นะคะ โดยจำแนกตามระดับคะแนนนะคะ การเห็นคุณค่าในตนเองค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนสามารถแสดงออกทั้งทางด้านร่างกายนะคะ อารมณ์ สังคม และวาจาให้เข้ากับสภาวะการที่ตนเองเผชิญอยู่ได้อย่างเหมาะสมค่ะ และผู้วิจัยเนี่ยก็คาดว่าผลของการวิจัยเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในการเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตนเองของเยาวชนนะคะ ทำให้เยาวชนมีความเชื่อมั่นในตนเอง มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญคือเพิ่มการมองเห็นคุณค่าของตนเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะ คือนิยามเชิงปฏิบัติการของงานวิจัยเรื่องนี้นะคะ ที่เรากำลังคุยกันอยู่นะคะ เอ่อ ในส่วนของตัวแปรแล้วก็ตัวแปรต้นและตัวแปรตามเนี่ยนะคะ คงจะต้องให้น้องไมค์ไทม์อธิบายค่ะ
ค่ะ ในส่วนของตัวแปรต้นและตัวแปรตามนะคะ การวิจัยเรื่องโปรแกรมพัฒนาจิตอาสาตามแนวพุทธจิตวิทยา เพื่อเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตัวเองของเยาวชนเนี่ย ผู้วิจัยเขาได้กำหนดกรอบแนวคิดในการวิจัยประกอบไปด้วยตัวแปรอิสระนะคะหรือตัวแปรต้นได้แก่โปรแกรมพลังจิตอาสาตามแนวพุทธจิตวิทยาเพื่อเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตัวเองของเยาวชน และตัวแปรตามนะคะ ได้แก่การเห็นคุณค่าในตัวเองของเยาวชน ถามว่างานวิจัยเนี่ยมีประโยชน์มีการส่งเสริมเยาวชนในการเห็นค่าในตัวเองยังไงบ้าง ก็คือเพื่อเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตัวเอง ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ผู้ผู้วิจัยเนี่ยได้นำหลักโยนิโสมนสิการมาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมของกลุ่มจิตอาสา เพื่อเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยมุ่งเน้นวิธีคิดสี่วิธีคือ หนึ่ง วิธีคิดแบบคุณค่าแท้ คุณค่าเทียมนะคะ สอง วิธีคิดแบบคุณและโทษและทางออก สาม วิธีคิดแบบอุบายเร้าคุณธรรม และสี่ วิธีคิดแบบอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นกระบวนการคิดวิเคราะห์ของมนุษย์ ภายใต้พื้นฐานของเหตุและผล ทำให้เกิดปัญญานำไปสู่การรับรู้ตามความเป็นจริง สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะ และยังทำให้เกิดวิธีการทำเอ่อคิดแบบโยนิโสมนสิการเนี่ย ก็เพื่อพิจารณาข้อมูล สามารถระบุปัญหา วิเคราะห์สังเคราะห์เชื่อมโยง ความสัมพันธ์และประเมินค่า โดยใช้เหตุผลและปัญญาในการพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆอย่างรอบคอบค่ะ แล้วก็ทำให้ เกิดการรับรู้ค่าของตนเนี่ยตามความเป็นจริง ของชีวิตและเป็นพื้นฐานในการ ใช้ชีวิตดำรงอยู่อย่างมีคุณค่า สามารถยอมรับ พร้อมหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้ผ่านไปด้วยดี ตลอดจนเป็นการผลักดันให้เกิดความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็น ตัวแปรต้นและตัวแปรตามและประโยชน์นะคะ ก็ขอเชิญผู้ อภิปรายคนต่อไปค่ะ
อ่าครับขอบคุณโยมไมทามมากนะครับต่อไปก็เป็นเรื่อง หัวข้อต่อไปว่าอ่างานวิจัยเนี้ย ดีมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็แก้ปัญหาอะไรบ้าง ต่อไปก็เป็นเรื่องของการ พัฒนากลุ่มวัยใดตามทฤษฎีของอีริสันนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงงานวิจัยมีประโยชน์อย่างไรเรามาดูว่าคนที่เขาทำรูปเล่มเนี่ยเขาเก็บข้อมูลมาจากไหนนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยเขาเป็นเขาเก็บข้อมูลมาจากสำนักงานสถิติ การทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับในปีหกหนึ่ง แล้วในปีนั้นน่ะมีจำนวนเยาวชนทั้งสิ้นเจ็ดล้านคนซึ่งคิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามเก้า จากประชากรทั่วประเทศ แล้วก็เยาวชนที่เก็บตัวเลขเนี่ยอยู่ในระหว่างอายุอายุช่วง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีก็คือในขณะที่ทำวิจัยเนี่ยนะครับ แล้วงานวิจัยเนี่ยเป็นการศึกษาแบบผสมผสานก็คือการวิจัยแบบเชิงคุณภาพแล้วก็ผู้วิจัยเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าเอกสารเพิ่มเติมด้วย เพื่อ นำหลักธรรมในพุทธศาสนานำมาบูรณาการต่อการเห็นคุณค่าในตัวเอง ทีนี้ก็จะมาตอบคำถามว่างานวิจัยนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่สี่ด้านด้านที่หนึ่งก็คือมีประโยชน์ต่อตนเอง คือ การรู้สึกดีต่อตนเองของเยาวชนทั้งลักษณะทางกายภาพและความสามารถทั่วไป เข้าใจธรรมชาติของอารมณ์และแสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่โทษบุคคลอื่นไม่โทษโชคชะตาและสามารถแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปได้ และมีแรงบันดาลใจในการวางเป้าหมายของชีวิต ด้านที่สองก็คือด้านครอบครัวคือการรับรู้ว่าตนมีความสำคัญต่อครอบครัวและเป็นที่ยอมรับต่อครอบครัวการเข้าใจและยอมรับ และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวเพื่อประสานความสัมพันธ์ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านที่สามด้านการเรียน คือการรับรู้ว่าตนเองมีความสามารถในการเรียนตลอดจนค้นหาแนวทางที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาวิธีการเรียนของตนเองให้มีประสิทธิภาพแม้ในการศึกษาเล่าเรียนนั้นจะต้องเจอทั้งวิชาที่เราชอบและไม่ชอบก็ตาม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านที่สี่ คือด้านสังคม คือการตระหนักรู้และเล็งเห็นคุณค่าในตนเอง และบุคคลอื่น รวมถึงสังคมที่อยู่ร่วมกัน การเห็นคุณค่าในตนเอง ในฐานะของผู้ที่ให้ความช่วยเหลือบุคคลอื่น และตระหนักถึงความสำคัญของการเห็นคุณค่าต่อกันและกัน ส่งเสริมให้เกิดแรงบันดาลใจในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข แล้วแก้ปัญหาอย่างไร ก็คือ เยาวชนเนี่ยเป็นวัยที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตได้มากที่สุดวัยหนึ่ง เขาจะแสดงออกเป็นปัญหาทางพฤติกรรมได้หลายประการ เช่น ดื้อไม่เชื่อฟัง การละเมิดกฎเกณฑ์กติกาต่างๆ การใช้ยาเสพติด ทำผิดกฎหมาย และมีแฟน มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ปัญหาพฤติกรรมบางอย่างมักเกิดขึ้นมานาน จนทำให้การแก้ไขปัญหามักทำได้ยาก การป้องกันปัญหาจึงมีความจำเป็นและสำคัญมากกว่าการที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว โดยการป้องกันดังกล่าวควรเริ่มตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพจิตตั้งแต่เด็ก เมื่อเยาวชนมีภูมิต้านทานต่อสิ่งแวดล้อม และโรคทางจิตเวชต่างๆได้ดี ก็จะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในในเยาวชนได้เป็นอย่างดี ซึ่งพบว่าเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงในการเห็นคุณค่าของตนโดยรวม หลังการทดลองเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติในระดับที่ จุดศูนย์ห้า เยาวชนได้ปฏิบัติตนในการแบ่งปันความสุขส่วนตน เพื่อประโยชน์แก่สุขส่วนรวม ปฏิบัติตนช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจโดยไม่หวังผลตอบแทน เสียสละไม่เอารัดเอาเปรียบ มีความซื่อสัตย์ และใช้สมบัติส่วนรวมอย่างรักษา อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว จึงสรุปได้ว่าสามารถนำโปรแกรมพลังจิตอาสาตามแนวพุทธจิตวิทยา ไปใช้ในการเสริมสร้างการเห็นคุณค่าในตนเองของเยาวชนได้ เพื่อให้เยาวชนเกิดการเรียนรู้ โดยใช้เหตุผลและปัญญาในการพิจารณาเหตุการณ์อย่างรอบคอบต่อเนื่องเป็นลำดับ ตามเหตุผลนำไปสู่การตัดสินใจที่เหมาะสม และทำให้เกิดการรับรู้คุณค่าของตนตามความเป็นจริงของชีวิต และเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิต ให้ดำรงอยู่อย่างมีคุณค่า สามารถยอมรับพร้อมทั้งหาแนวทางของการแก้ปัญหาได้ให้ผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปเป็นเรื่องของพัฒนากลุ่มวัยใดตามทฤษฎีอีริกสัน ก็จะเป็นกลุ่มวัยที่อายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้มักจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่รวดเร็ว และมีผลทางสังคมและจิตวิทยาต่อตัวเด็ก เป็นกลุ่มเริ่มวัยเจริญพันธุ์ เป็นกลุ่มที่ต้องการค้นหาตัวเอง เป็นแรงจูงใจสำคัญ เพื่อนร่วมวัยจะมีอิทธิพลในด้านต่างๆ เช่น วัยหนุ่มสาว มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์ ซึ่งส่งผลไปสู่การปฏิบัติตัวในรูปแบบต่างๆ ทั้งการแสดงออกและพฤติกรรม เยาวชนเป็นวัยที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง สนใจสิ่งแปลกใหม่ มีความอยากรู้อยากเห็น กล้าแสดงออก ชอบความท้าทาย ต้องการความเป็นอิสระจากพ่อแม่ และให้ความสำคัญกับเพื่อนมาก ต้องการให้สังคมยอมรับ ชอบการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม และชอบทำตามเพื่อน จึงมีโอกาสที่จะถูกชักชวนให้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมได้ เช่นการสูบบุหรี่ การดื่มสุรา การใช้สารเสพติด และการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย และอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวเป็นต้น กลุ่มนี้เริ่มคิดเป็นนามธรรม เป็นนามธรรมก็คือให้ความรู้สึกทางด้านจิตใจ แล้วก็มีช่องว่างระหว่างวัยกับผู้ปกครอง การปรับตัวทุกรูปแบบจะส่งผลต่อสภาพอารมณ์ สภาพสังคม และบุคลิกภาพของบุคคล บุคลิกภาพบุคลิกภาพตั้งแต่วัยเด็ก ส่งผลต่อการปรับตัวในวัยผู้ใหญ่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อสรุปของคำถามนะครับ
อ๋อ นี่คืออ้างอิงนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราเอ่อค้นคว้าหามาเสริมนะคะ
ใช่
ในงานวิจัยเล่มนี้นะคะ จริงๆก็มีประโยชน์มากๆนะคะ วัยรุ่นนี่เป็นกลุ่มวัยที่เรียกได้ว่าหัวเลี้ยวหัวต่อเนอะ แล้วก็ผู้ทำวิจัยก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ สร้างเอ่อความมั่นใจนะคะ ในตัวเองของกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเป็นงานที่ดีมากๆอีกเล่มหนึ่งนะคะ